กลับมาเจอกันอีกแล้วกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง และวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Weapon Fighting Simulator มองเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆ ใช่แล้วมันดูมันสนุกนะมันแบบสีมันก็สีสันสวยงามเหมือนกัน แต่มันแสบตาไปนิดนึงอะนะ ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้นั้นก็ได้ใช้ Daily Wheel นั่นก็คือการซูม แต่น้องบอมบี้อยากได้นี้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่น้องบอมบี้ก็เคยได้เหมือนกันนะ มันก็คือดาบเล่มนี้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีเป็น reward อะไรหลายอย่างอะนะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถมาปลดล็อกได้เลยทุกคน เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมาก แล้วก็ความคิดดี แล้ววันนี้ก็จะมาสอนเล่นคร่าวๆอะนะ เราก็สามารถที่จะกดไป Attack ได้ ซึ่งสมัยก่อนมันจะมีเป็น quest ให้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว น้องบอมบี้นั้นมาช้าเกินไป ความจริงน้องบอมบี้ก็มาถึงแล้วแหละ และทุกคนด้านขวานี่ก็จะเป็นเงินแล้วก็อะไรต่างๆ ซึ่งไอตัวสีเนี่ย สีส้มๆเนี่ยมันเรียกว่าอะไร ว่าชิใช่ไหม มันก็จะสามารถที่เรานั้นจะไปอัปเกรดได้ เขาเรียกว่าการอัปเกรดนั่นเอง ซึ่งน้องบอมบี้จะอัปเกรดแต่ว่าเราต้องใช้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแสนชินะ บอกเลยว่าเยอะมากๆ เราก็เล่นไปเรื่อยๆทุกๆวันทุกเวลานะ หลังจากตรงนี้เราก็จะมี Daily Boss Key ซึ่งเกมนี้สนุกแต่มันจะยุ่งยากอยู่ตรงนึงนั่นก็คือ การที่เราจะไปด่านต่อไปได้แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่เสียอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือเราจะต้องมาสู้กับบอสก่อน ซึ่งบอกเลยว่าบอสแต่ละด่านนั้นมันก็ยากพอสมควรนะนะ ถ้าเราไม่ฟาร์มดีๆก่อน ซึ่งเกมนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงนะทุกคนเวลาเราฆ่าบอสเนี่ย มันจะชอบแบบออกไปเฉยเลย หมายถึงดาบมันจะหลุดออกมานะ และตรงนี้เราก็สามารถใช้ boss key เพื่อซื้ออะไรต่างๆได้แต่น้องบอมบี้ไม่ซื้อ เพราะเดี๋ยวชีมันจะหมดก่อน และหลังจากนั้นเราก็ออกมา ตอนนี้นะทุกคนน้องบอมบี้นั้นมีเอ่อมีนี่ไง เขาเรียกว่าไหนวะ ตอนนี้น้องบอมบี้นั้นมี hoverboard แล้วบอกเลยว่ามันจะให้เราทำ quest นะ ซึ่ง quest อยู่ตรงไหนน้องบอมบี้ก็ลืมไปแล้ว quest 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 ใช่ตรงนี้แหละทุกคน quest มันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะ quest ออกมาเองนะ น้องบอบบี้ก็ลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนาน หลังจากนั้นทุกคนเราก็สามารถที่จะไปด่านต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ warp ไปได้เลย ซึ่งตอนนี้น้องบอบบี้อยู่ที่ Infinity Mountain แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เข้าไปถึงไหนกันแล้วน้องบอบบี้ก็ไม่รู้ ที่รู้คือน้องบอบบี้อยู่ตรงนี้อยู่เลย เราต้องใช้ถึงเจ็ด billion เพื่อที่จะปลดล็อกด่านต่อไปนั่นก็คือ Tree Island นะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังปลดล็อกไม่ได้ ใช่ เรายังปลดล็อกไม่ได้ ซึ่ง เอ่อ ใช่ทุกคนน้องบีลืมบอกไปเลย อันนี้มันก็จะเป็นตำราการเรียนนะนะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ equip ได้ มันเป็นเหมือนการปล่อยลำแสง ไม่ มันก็คือการปล่อย skill นั่นแหละทุกคน มันจะมี skill ต่างๆอะนะ แล้วก็จะมี skill ทั้งใช้ damage แล้วก็ป้องกัน หรือว่า defense นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะทุกคน ตอนแรกๆเราก็จะใช้ passive ไม่ได้ แต่พอเรานั้นเล่นไปเรื่อยๆเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะทุกคน ซึ่งอันแรกที่น้องบอบบี้ใช้นั่นก็คือ Sword Judgment ก็คือเราจะเอาพวก damage อะนะ น้องบอบบี้นั้นจะชอบใช้ damage เอาแล้วนี้น้องบอบบี้เอามาทำไมวะน้องบอบบี้ต้องการ damage I want damage เฮ้ย ซึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เราก็สามารถหาอันที่แบบ damage แรงๆมาใส่ได้ใหม่ทุกเวลา โอเค แต่ช่างมันไปก่อนเถอะ เพราะน้องบอบบี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะขนาดนั้น และการสุ่มเราก็จะมาสุ่มกันตรงนี้นะทุกคน ซึ่งก็ต้องใช้เงินพอสมควร แต่ตอนนี้น้องบอบบี้ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมาก แล้วก็เป็นดาบกากๆถ้าให้ถามว่าสองล้านนี่มาจากไหนนะทุกคน น้องบี้นั้นไปเจอเพื่อนคนหนึ่งมาที่อยู่ในเกม เขาคือใคร ใช่ เขาคือเฮเฮ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ทำ YouTube หรือเปล่านะ แต่เขาตั้งชื่อว่าเฮเฮ วาย ที ซึ่งมันก็ย่อมาจากคำว่า YouTube แต่ก็ช่างมันไปเถอะทุกคน เขานั้นได้ให้ดาบเรามา สองจุดหก ล้านนะ ก็ถือว่าดีอยู่ก็ต้องขอบคุณเขาเป็นอย่างยิ่ง และก็ขอบคุณที่เรามาเจอเขา หลังจากนั้นเราก็สามารถมารับคำ Daily Reward ได้ไปทุกเมื่อเลยนะทุกคน โอ้โห ซึ่งมันจะมีของดีของแรมาด้วย บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมาก บอกเลยว่าน้องบอมบี้นั้นพูดมาสามรอบแล้ว และตรงนี้ก็จะมีวงล้อหรรษานะทุกคน ลืมบอกไปเลยว่ามันก็จะมีเวลาจับอีกนะทุกคน ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ จะสามารถสุ่มได้ทีหนึ่ง แล้วเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งทุกคน รอแป๊บฆ่าไอตัวนี้เสร็จก่อน ย่า พอฆ่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะได้เงินมา โห แป๊บเดียว หนึ่งจุดสองสี่ billion เฮ้ย และตรงนี้ทุกคนน้องบี้ก็เพิ่งเห็น Spell Library มันคืออะไร ลองกดสิ ไม่เอา ช่างมันไปเถอะทุกคน ตรงนี้น้องบอบบี้ยังไม่ต้องใช้หรอก ที่รู้ๆคือตอนนี้เราจะต้องฆ่ากับบอสให้ได้ก่อน เพราะบอสด่านนี้ถือว่ายากนะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย สีม่วงๆชมพูชมพูหน่อย มันคืออย่าง ฮะ มันคืออะไร ทำไมมันเหมือนแสงนำพาเรา มันแสงนำพาเราไปไหน เอา เอ้ย พาเราไปไหนนี่ อ้อ มันจะเป็นแสงนำพาเราไปสู่อันว่างๆไกลโพ้น คืออะไรไม่รู้ที่รู้คือตรงนี้จะมีบอส เฮ้ย โอ้ถ้าจะไปด่านต่อไปมีทั้งบอส hard mode ด้วย โอเคทุกคนโอ้ my lord บอกเลยว่าบอสตัวนี้ทุกคนตายหนึ่งรอบก็คือตุยนะ ก็คือห้ามโดนเด็ดขาดเนี่ยทุกคนมันจะชอบแบบแอบแบบ retreat มาให้ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะทุกคน แต่ก็แบบเราก็ต้องรีบๆหน่อยนะ ก็สามารถเติมได้แต่น้องไม่น้องบอมบี้ไม่เติมนะ ไม่มีตังค์ ซึ่งบอสโอ้โหด่านนี้ก็แบบไม่ได้โหดมากนะ damage ว้าว my lord ตรงนี้ต้องระวังทุกคน โอ้โอ้โอ้โอเค เข้าไปฆ่ามันใหม่ มันก็ต้องระวังเมื่อกี้นี่แหละทุกคน มันจะทำให้มันฆ่าเราได้ ใช่ เราต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง โอเค หนีหนีหนีดูตอนนี้ โอ้ my โอ้ my god โอ้โอ้โอเค ทุกคนเราไม่โดน เราไม่โดน เราจะสามารถฆ่าบอสตัวนี้ได้แล้ว แต่ก็ต้องระวังนะทุกคน มันก็จะออกห่างอะไรแบบนี้ นี่ ออกมา เฮ้ย ทุกคนบอสจะตุยแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โอ้บอสตายทุกคน เยี่ยมไปเลย บอสตายแล้ว ซึ่งเราก็มาสุ่มได้นะทุกคน แต่น้องบีไม่สุ่ม มันเปลือง มันเปลือง boss key โอเคทุกคน หลังจากนั้นที่เราผ่านด่านบอสแรกไปแล้ว เราก็จะต้องไปผ่านด่านบอสต่อไปนะ เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมาน่าจะดีกว่า ซึ่งบอส hard mode บอกเลยว่าไอตัวนี้มันโหดมากๆทุกคน ว้าวยี่สิบเก้า billion my lord อุ้ยเลือด เลือดมันยี่สิบเก้า billion แนะนำให้หาเพื่อนเยอะๆมาเล่นด้วยนะทุกคน มันจะทำให้เราฆ่าบอสได้ง่ายกว่านี้ ซึ่งเพื่อนของน้องบี้มันก็เล่นนะ แต่ว่ามันคือเพื่อนที่น้องบอมบี้ไม่รู้จักนะสิ จะไปคุยกับมันตอนไหน โอ้ โอ้ เกือบตายเนี่ย แต่เราก็ยังไม่ตายทุกคน ซึ่งน่าจะอีกนานเลย แต่ก็ใช่ ช่างมันเถอะ เราตายตายไปเถอะ เพราะยังไงเราก็รู้ว่าคลิปมันคงจะนานมาก และน้องบี้จะไม่ตัดต่อแน่นอน โอเค ตายหรือยัง อู้ ตาย โอเค เราตายแต่ช่างมันไปก่อน พอเราตายเสร็จปุ๊บเราก็ไม่มีอะไรมาก มันจะมีอีกที่หนึ่งทุกคน มีอีกที่ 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 ใช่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  อีกที่หนึ่ง น่าจะอยู่ด่านสองใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะอยู่ด่านสามเลยนะทุกคน น่าจะ น่าจะ ใช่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  อยู่ด่านสามมันคือเหมือนจะเป็น dungeon ใช่ไหม เป็นการลงอะ ลงดัน เออ ลงดัน มั้งนะ เข้าไปเลยนี่เคเลสหนึ่งฟอร์ตอนแรกๆมันก็จะกากๆนะทุกคน หลังๆมามันก็จะโหดๆหน่อย ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีเวลาจำกัดไหม แต่ไม่น่ามีอ้อใช่ใช่มันมี แต่คือน้องบอบบี้ฆ่าเร็วมันก็จะหายไปนะ แต่เราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆ แต่น้องบอบบี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไร ใช่ มันเอาไว้เอาอะไรด้วย น่าจะอันนี้มั้งทุกคน เห็นข้างล่างไหมด้านขวามือเนี่ยมันจะมีอะไรสีเทาๆอ่ะ เราจะเรียกมันว่าเหรียญหอคอยละกัน ไปชั้นต่อไปเลยตอนนี้เรามาชั้นที่ห้าแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เราโหดจัดรัสเซีย เฮ้ยน้องบีคนไทย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย please choose your one buff อาร์ เค Master เอ่อ Boss Slayer แล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำอะไรนะ มันเป็น skill โอ้เกมดี เอ๊ะอะไรอะ ไม่มีอะไร ซึ่งเราก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าบอสนี่เอามาทำอะไร เฮ้ย เมื่อกี้มันดูได้ เอ่อ ไม่ดู ดูไม่ได้ โอเค ทุกคนเราไปชั้นต่อไป เรามาถึงชั้นที่เจ็ดกันแล้ว ว้าว ต่อไปจิ้งจอกหนึ่งหางสีม่วง เก็บสักแป๊บ แล้วก็ไปชั้นต่อไปกันเลย ตอนนี้มาถึงชั้นที่เก้าแล้วทุกคน เจอกับนกอีกาสีทอง ก็ไม่มีอะไรมากนี่นา ก็ไม่ได้ยากอะไร ไปต่อ ตอนนี้ เฮ้ย คิงคองโคตรเท่ เรามาถึงชั้นที่สิบแล้ว เฮ้ยทุกคน เราได้พับแล้ว นี่เลย อันแรกเลย ได้จะ damage เยอะเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคน เราก็แค่ลง dungeon ไปเรื่อยๆ โดยที่ no จุดจบ ใช่ เราก็จะลงไปเรื่อยๆนะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงชั้นที่สามสิบสองแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อแล้วเพราะเราขี้เกียจเล่น มันง่ายเกินไปสำหรับน้องบอมบี้อ่ะอยากเจออะไรแบบท้าทายยากๆเหมือนบอสตัวตะกี้อ่ะ ใช่ มันไม่มีแล้วเพราะสำหรับคลิปนี้น้องบอมบี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เอ้ยบอสบอสบอสโอ้ไม่รอดเอาตายแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องบอมบี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอมบี้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กดติดตามกันด้วยล่ะ